สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับ มาดูฝีมือแม่ จัดสวนนะครับ อันนี้เป็นไอเดีย ในการตกแต่งบ้านให้น่าอยู่นะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นวงปูน ธรรมดานะครับ อ่า แล้วก็มาทำเป็นน้ำตกน้อยๆ แล้วก็เลี้ยงปลาทองครับ น่ารักน่ารัก น้ำตกตรงนี้ก็จะทำจากปั๊มโยก เก่านะครับ ก็จะเป็นวินเทจแบบหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็คือมีรากไม้ แล้วก็ตอนนี้ดูเป็นอ่าง ล้างมือนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับ รากไม้ก็มีประโยชน์นะครับ ถ้า อ่าเพื่อนๆ เอามาทำ ตกแต่งบ้านนะครับ อ่ะดูต้นไม้ อ่าเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะ นี่ก็ปลูกนี่ครับ ไอเดียก็ปลูกต้นไม้แบบง่ายๆบ้านๆนะครับ ตกแต่ง นะครับ อันนี้กล้วยไม้ อ่ะมาโซนนี้ อันนี้ก็น่ารักดีนะครับ เป็น อ่า เพชรสายรุ้งนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับ ต้นไม้ก็จะงามนะครับ สดชื่นนะครับ สังเกตว่าจะมีมอสขึ้น นะครับ นี้มีกล้วยไม้ ปลูกใส่ ตอไม้เก่านะครับตรงนี้ อ่า แวบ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 อะไรอยู่ข้างหลังแดงๆอ่าต้นนี้นะครับต้นนี้ อ่าก็สวยดีนะครับ เหมาะสำหรับตกแต่งบ้านนะครับ ผมชอบ อ่านะลำไร ชอบน้ำ นะครับตัวนี้ หน้าฝนก็จะงามเป็นพิเศษนะครับ ดอกจะแดงๆนะครับไว้จัดสวนแต่งบ้านแต่งรีสอร์ทนะครับปลูกง่ายนะครับ จะเป็นกอนะครับ มันก็ อ่าชื่อว่า เอื้องไหมนานะครับตัวนี้ อ่าสังเกตว่า มี เฟิร์นนะครับเฟิร์น หางกระรอก โอ้ อันนี้เป็นบอน แบล็กเมจิก เดินมาดูฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็น รากไม้สักสวยๆนะครับ แม่ก็เอามาเอากล้วยไม้มาปลูกนะครับ ดูใกล้ๆนี่ครับ ใครก็ปลูกได้นะครับ ดูเป็นไอเดียนะครับ ไป สามารถที่จะเอารากไม้ขอนไม้ แล้วก็ซื้อกล้วยไม้หรือหวาย ตามตลาดต้นไม้ทั่วๆไปนะครับ แล้วเอามา อ่ายึดติดกับ รากไม้ นะครับรดน้ำต้นไม้ แต่ต้องอยู่ใน ที่ลำไรนะครับ ไม่ชอบแดดมาก นะครับ นี่ต้น มาดูต้นนี้ครับ นี่กำลังจะออกดอก สวยครับ อ่าคนชอบต้นไม้ นะครับ อันนี้ขิง ขิงแบบ แดงนะครับ มีหัวแต่เราไม่ได้กินครับ เป็นไม้ประดับ อ่าดูเดฟเดฟ อันนี้เดฟ อ่าเราก็ซื้อจากตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็มา เกาะกับ นะ ไม้กาวนะครับตัวนี้เป็นไม้กาวไม้สัก หรือเกาะกับต้นอะไรก็ได้นะครับ รากไม้ขอนไม้หรือ อ่าเราจะทำ ราวมันก็ได้ เดฟนะครับตัวนี้นะครับ จากที่กอน้อยๆ อ่าสักสองกอนะครับก็ เอามาพัน กับ ขอนไม้ไว้ เวลาผ่านไปก็จะเยอะนี่ครับ จะทิ้งตัวลงมา สวยๆแบบนี้เลย นะครับ อ่ะพามาโซนนี้ โซนนี้อันนี้ไอเดียการปลูก อ่าต้นไม้นะครับของแม่ ก็จะมีเนี่ย นะครับ สังเกตว่าไม้ ไม้ที่มีรูนะครับเนี่ย ท่อนไม้ที่มีรูหรือรากไม้ที่มีรูอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเอา กล้วยไม้ดอกไม้มาปลูกใส่ในอ่า แบบนี้นะครับ ในรูไม้นะครับ จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงาม นะครับ สะอาดตานะครับ อันนี้ก็ ไม้กาว นะครับ เหมือนกัน เอากล้วยไม้มาปลูก อ่ะนี่ครับ เพื่อนๆดูเป็นไอเดียนะครับ ในการปลูกต้นไม้ โดยเฉพาะพวกตระกูลอ่า กล้วยไม้ ไม้ไหว นะครับปลูกง่ายนะครับ อ่าดูแล้วมัน สดชื่นดีนะครับ พอหน้าหนาวจะออกดอกนะครับ อ่า อ่ะนี่มีดอกแล้วตัวนี้นะครับสวย นะครับนี่ ช่วงนี้ก็ เริ่มจะออกดอกแล้ว หลากหลายชนิดครับที่บ้านนี้ โอ้อันนี้ทรายใบกลม นะครับ แวะมามุมนี้มุมนี้ก็ น่ารักดีนะครับอันนี้เพมหน้านะครับเพมหน้าไต้หวัน มันทำเป็นไม้ดัดแคระ นะครับ อันนี้ แก้วแคะกอง ต้นนี้อายุประมาณสิบกว่าปีแล้วนะครับ แก้วแคะนะครับ อ่าอันนี้ก็ ดูนะครับเพื่อนๆดูเป็นไอเดียในการ จัดสวนนะครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับใครก็ทำได้นะ นะครับอันนี้ก็เอาปลูกใส่ไม้นะครับส่วนใหญ่ที่นี่ไม่ค่อยมีกระถางนะ สังเกตแล้วจะเป็นแม่ก็จะ ปลูกใส่ใน อ่า อ่าใส่ใบกลม อ่า อันนี้เฟิร์นข้าหลวงครับ อ่านี่นะครับ ต้นนี้ก็สวยนะอันนี้ต้นนี้ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะแต่ดอกเหลือง นะครับสวย เวลาออกดอกสวยมาก อ่ะดูครับแต่กล้องให้ดูว่า อันนี้ จัดสวนแบบ อ่ะดูไอเดียนะครับในการ ในการปลูกต้นไม้นะครับในบ้านนะครับ ปลูกง่ายๆก็สวยได้นะครับ ดูดีนะ อ่ะนี่ครับ อ่ะดูนะครับ ไม่มีดินนะครับส่วนใหญ่ดูแล้ว เนี่ย ต้นนี้ก็เวลาออกดอกสวยนะครับเต็มต้น ดูไอเดียในการปลูกต้นไม้กัน สังเกตว่าจะมีรากไม้ อ่าขอนไม้เป็น อ่าโครงสร้างนะครับในการ จัดสวนนะครับ อ่า พื้นนะครับพื้นในการจัดสวนนะครับมันจะสะอาดนะครับต้องเรียกอ่าเพื่อนๆลองดูนะครับจะเป็นกระเบื้องแบบ หยาบๆหน่อยนะการลื่น แล้วก็โทนสีเทาๆดำๆหน่อยนะครับจะเข้ากับสวน อ่ะ กองนี้ อันนี้จากความชื้นนะครับพอได้ความชื้นแล้วมันก็ จะขึ้นมาสวยมาก โดยเฉพาะช่วงนี้หน้าฝนก็ จะงามเป็นพิเศษอันนี้เฟิร์นนะครับ ดูเป็นไอเดียนะครับ อ่ะ โอเค ครับ อันนี้เฟิร์น อ่า เฟิร์นบอสตันนะฮะ ปลูกในกระถาง แบบเนี้ยนะครับ ให้เพื่อนลองดูนะครับ เป็นไอเดียในการจัดสวนได้เลยนะครับ น่ารักดี นะครับ กระถางที่เป็นมีรูอะ ดินเผาที่มีรูแล้วก็ พอต้นไม้มันแตกออกมาแตกหน่อมันก็จะแทงออกมาตามรูอย่างเงี้ย นะครับ อ่าดูข้างล่างครับ ตัวนี้ ได้ความชื้นแล้วก็จะมี อืมพอได้ความชื้นแล้วก็ มอสก็จะขึ้น อย่างนี้แหละครับ อ่ะดูนะครับ ทุกคนดู จะสะอาดแล้วก็มี ต้นไม้เต็มเลยนะครับ ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเป็นไอเดีย ในการจัดสวนปลูกต้นไม้แบบ น่ารักน่ารักนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆหน้าบ้านจัดสวนน้ำพุทำน้ำตกน้อยๆนะครับ โอเค วันนี้ ก็พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ อี พี หน้า จะพาไปดูอะไร เราชมต่อไปครับ สวัสดีครับ